สวัสดีครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะพาทุกๆคนมาทดลองสุดพิเศษกันครับ เราจะมาดูกันว่าแม่กุ้งฝอยตั้งท้องเพียงตัวเดียว จะสามารถออกลูกได้ทั้งหมดกี่ตัว และใช้เวลานานกี่วันกว่าลูกกุ้งตัวน้อยๆจะออกมาเดินให้เราเห็น ขั้นแรกเราก็จะคัดแม่กุ้งฝอยที่มีไข่ใต้ท้องแน่นๆสีเขียวเข้มนำมาใส่โถพลาสติกน้ำสะอาดเติมออกซิเจนและใส่พืชน้ำเข้าไปเพื่อหมุนเวียนเบาๆให้แม่กุ้งไม่เครียดครับ หลังจากที่เรานำแม่กุ้งใส่เข้าไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม ผ่านมา แปด วัน ไข่ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีจากสีเขียวเข้มเป็นสีเหลือง จากนั้นก็จะเห็นเป็นจุดดำเล็กๆ ซึ่งคือตาของลูกกุ้งนั่นเอง แม่กุ้งจะอุ้มท้องประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า วัน ค่อยจะปล่อยลูกกุ้งออกลงเดินเองและว่ายน้ำเองได้ ใครที่อยากเลี้ยงกุ้งฝอยสร้างรายได้เสริมจากที่บ้าน ฝากติดตามเพจเกษตรวันหยุดภานุไว้เลยนะครับ เราจะมีเทคนิคและเคล็ดลับดีๆมาฝากกันทุกสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ